สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเช้าวันนี้เรายังคงอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์ นะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้เราจะใคร่ครวญผ่านพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึงข้อที่ สามสิบสาม ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า อย่าลืมพระพรที่มาจากพระเจ้า เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซ ซึ่งเนบูคัดเนซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนโจมตี พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงลุกขึ้นไปสู้เผ่าเคดา จงทำลายประชาชนแห่งตะวันออกเสีย เต็นท์และฝูงแพะแกะของพวกเขาจะถูกริบเสีย ทั้งม่านและข้าวของทั้งสิ้นของเขา อูฐของเขาจะถูกนำเอาไปจากเขา และคนจะร้องแก่เขาว่า ความสยดสยองมีอยู่ทุกด้าน พระยาเวห์ตรัสว่า ชาวเมืองฮาโซเอ๋ย จงหนีไป จงไปให้ไกล ไปอาศัยในถ้ำลึก เพราะเนบูคัดเนซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน ทรงคิดแผนการต่อสู้เจ้า และทรงตั้งเป้าหมายต่อสู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า จงลุกขึ้นไปสู้ประชาชาติหนึ่งที่อยู่สบาย ซึ่งอาศัยอยู่อย่างมั่นคง ไม่มีประตูเมือง และไม่มีดานประตูอยู่แต่ลำพัง อูฐของพวกเขาจะกลายเป็นของที่ปล้นมาได้ และฝูงโคของเขาจะเป็นของที่ริบมา พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะกระจายเขาไปทุกทางลม คือเขาที่โกนผมจรหูของเขา และเราจะนำภัยพิบัติมาจากทุกด้านของเขา เมืองฮาโซจะเป็นที่อาศัยของหมาป่า เป็นที่ทิ้งร้างอยู่เป็นนิจ ไม่มีใครจะพักที่นั่น ไม่มีมนุษย์คนใดจะอาศัยในนั้น พระธรรมในเช้าวันนี้ได้พูดถึงคำพิพากษาที่มาถึงเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซ ถามว่าเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเราดูในแผนที่นะครับ เช่นเดียวกับทางเมืองดามัสกัส ก็คืออยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของราชอาณาจักรอิสราเอลและยูดาห์ ถือได้ว่าเป็นทางผ่าน เวลาที่ กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์จากอาณาจักรบาบิโลน เวลาที่จะลงมาโจมตี อาณาจักรยูดาห์นั้นจะต้องผ่านราชอาณาจักรฮาโซนี้เช่นเดียวกันครับ ในข้อที่ ยี่สิบแปด เราจะเห็นว่า นะ คนเหล่านี้พระคัมภีร์ได้บอกว่าพวกเขาก็คือประชาชนแห่งตะวันออก นะคำว่าประชาชนแห่งตะวันออกนั้นได้บรรยายถึงคนเผ่าเคดาและก็ราชอาณาจักรฮาโซ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระเจ้าได้ตรัสคำพิพากษาว่า พระเจ้าจะให้กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ยกทัพลงมาจากทางเหนือและก็มาทำลายประชาชนแห่งตะวันออกนี้เสียอย่างราบคาบ เมื่อผมอ่านในพระธรรมตอนนี้นะครับบางทีเราก็คิดถึง ความสะดวกสบายความอยู่เย็นเป็นสุขของราชอาณาจักรนี้ครับ เพราะว่าในข้อที่ สามสิบเอ็ด ได้บรรยายถึงสภาพการของชนชาตินี้อย่างไรครับ พระยาเวห์ตรัสว่าจงลุกขึ้นไปสู้ประชาชาติหนึ่งที่อยู่สบายซึ่งอาศัยอยู่อย่างมั่นคงไม่มีประตูเมืองและไม่มีด่านประตูอยู่แต่ลำพัง ว้าวเป็นประเทศชาติที่อยู่สบายครับไม่มีประตูเมืองไม่มีด่านประตูที่ต้องล็อก นะทำให้ผมนึกขึ้นว่าพวกเขาคงจะร่ำรวยกันจนไม่มีใครที่อยากจะไปขโมยหรือไปปล้น นะของของเพื่อนบ้านมาเป็นของตัวเองทุกคนอยู่ในฐานะดีครับ จริงๆแล้วแบบนั้นเราควรจะพอใจแล้วใช่ไหม แต่ปรากฏว่าอย่างไรครับคำพิพากษาก็มาถึงเผ่าเคดาและราชอาณาจักรฮาโซซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ สามสิบสอง ถึงข้อที่ สามสิบสาม ดังนี้ว่า อูฐของพวกเขาจะกลายเป็นของที่ปล้นมาได้และฝูงโคของเขาจะเป็นของที่ริบมาพระยาเวห์ตรัสว่าเราจะกระจายเขาไปทุกทางลมคือเขาที่โกนผมจรหูของเขาและเราจะนำภัยพิบัติมาจากทุกด้านของเขา เมืองฮาโซจะเป็นที่อาศัยของหมาป่าเป็นที่ทิ้งร้างอยู่เป็นนิจ ไม่มีใครจะพักที่นั่นไม่มีมนุษย์คนใดจะอาศัยในนั้น คำพิพากษานี้รุนแรงนะครับก็คือว่าพระองค์บอกว่าในที่สุดนั้น นะทั้งเผ่าเคดาและก็ราชอาณาจักรฮาโซนั้น นะจะถูกทำลายจนหมดสิ้น นะทั้งอูฐและทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดนั้นจะถูกปล้นเอาไปจากพวกเขาพูดง่ายๆพวกเขาจากคนที่เคยอยู่ในฐานะนี้สุดท้ายจะตกลงมาเป็นชนชาติที่สิ้นเนื้อประดาตัวและมากยิ่งกว่านั้นเขาจะเจอภัยพิบัติรอบด้าน นะจนพวกเขาอยู่ในเมืองนี้ต่อไปไม่ไหวและต้องทิ้งให้เมืองนี้ ร้างเป็นนิจ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พิพากษาและกล่าวโทษถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับราชอาณาจักรฮาโซครับ ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมตอนนี้ เมื่อผมอ่านตอนนี้แล้วเนี่ยบางทีเรารู้สึกหดหู่ใจมาก แต่ทำให้อาจารย์ได้นึกถึง พระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อที่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้พูดถึงเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่ง นะครับ นะเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเขามาก และเขาก็เอาผลผลิตที่เขามีอยู่นั้นนะครับมาอยู่ในยุ้งฉางปรากฏว่า นะเขาทำมาค้าขึ้นครับจนยุ้งฉางไม่เพียงพอที่จะเก็บผลผลิต เขาคิดอย่างไรครับเขาตัดสินใจในการที่จะขยายยุ้งฉางของเขาให้ใหญ่ขึ้นอาจจะใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัว จากเดิมที่มีอยู่เพื่อว่าจะสามารถเก็บนะอาจจะเป็น พืชผลธัญพืชต่างๆนะ เก็บเอาไว้ในโกดังและเมื่อถึงเวลาเขาก็จะเอามาปล่อยขายในราคาที่ทำกำไรครับ แต่ว่าปรากฏว่า ก็มีสิ่งที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเศรษฐีคนนี้ ถ้าเรามาดูในพระธรรมลูกาบทที่สิบสองข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบเก้าก็ได้บรรยายอย่างนี้ว่า เศรษฐีคนนั้นจึงคิดในใจว่า ข้าจะทำอย่างไรดีเพราะว่าข้าไม่มีที่ที่จะเก็บพืชผลของข้า และเขาคิดยังไงครับเขาจึงคิดว่าข้าจะทำอย่างนี้คือจะรื้อยุ้งฉางของข้าและจะสร้างใหม่ให้ใหญ่โตขึ้น แล้วข้าจะรวบรวมข้าวและสมบัติทั้งหมดของข้าไว้ที่นั่น แล้วจะบอกกับจิตใจของข้าว่า จิตใจเอ๋ยเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากเก็บไว้พอหลายปีจงอยู่สบายกินดื่มและรื่นเริงเถิดนี่คือสิ่งที่ เศรษฐีเขาได้พูดกับตัวเองไว้อย่างนี้ครับ สิ่งที่เศรษฐีทำนั้นผิดไหม สำหรับมุมมองของอาจารย์เองแล้วเขาไม่ผิดครับ เมื่อเขามีทรัพย์สมบัติมากขึ้นแน่นอนเขาก็จะต้องขยายโกดังของเขาเพื่อเก็บผลผลิตมากขึ้น เพื่อว่าจะได้เอาไว้ขายในยามที่ ราคาดีครับ แต่สิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงสิ่งที่เศรษฐีพลาดไปคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่เขาพลาดก็คือว่าเขา มีแต่สะสมทรัพย์สมบัติของเขาบนโลกนี้แต่เขาลืมที่จะสะสมทรัพย์สมบัติของเขานั้นบนแผ่นดินสวรรค์ เพราะว่า ใน ข้อที่ยี่สิบนะครับลูกาบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบ พระเยซูได้พูดยังไงครับ ในข้อที่ ยี่สิบ เขียนดังนี้ว่า แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า โอ้ คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร เขาลืมไปว่าชีวิตในโลกนี้นั้นเป็นเพียงชั่วคราว แต่ชีวิตบนแผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็ได้เห็นข่าวนะจากสื่อต่างๆนะที่เราได้เห็นหลายๆคนนะจะเป็นดาราศิลปินก็ดี หรือบุคคลนักการเมืองนะหรือบุคคลที่มีความสำคัญนะของประเทศหลายคนนั้นนะก็เป็นสโตรกหัวใจแล้วก็เสียชีวิตไป และล่าสุดนี้เราก็ยังคงเห็นนักการเมืองบางคนนะครับเป็น heat stroke แล้วเป็นไงครับ ในเวลาที่เขาไม่คาดคิด เขาก็เสียชีวิตในวันเดียวนั้นเลย ดังนั้นจริงๆแล้วนะชีวิตของเรานั้นเปราะบางมาก เราไม่รู้เลยว่าเราจะเสียชีวิตไปวันไหน และการที่เสียชีวิตในวันนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราคิดว่าโอ้จะมีเวลาในการตะเตรียม จะมีเวลาในการแก้ตัวนะจะมีเวลาในการสั่งเสีย แต่เราได้เห็นตัวอย่างมากมายจากข่าวโซเชียลว่าการจากไปนั้นเกิดขึ้นในเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น และผู้ที่จากไปนั้นก็ไม่ทันที่จะได้ฝากฝังหรือว่าสั่งเสียอะไรเลย พี่น้องครับ เรานอกจากที่จะสะสมทรัพย์ในโลกนี้แล้ว แต่สำคัญมากยิ่งกว่านั้น เราจะต้องสะสมทรัพย์ของเราบนแผ่นดินสวรรค์ด้วย แล้วถามว่าเราจะสะสมทรัพย์บนแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างไร อย่างน้อยมีอยู่สองประการที่จะทำให้เราสะสมทรัพย์บนแผ่นดินสวรรค์ครับ ประการแรกคืออะไรครับ ประการแรกก็คือเราจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสสั่งเราไว้ทุกประการ การที่เราเชื่อฟังและปฏิบัติตามสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้น พระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้าเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามแล้ว ก็แสดงว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูนั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่พูดไว้ชัดเจนไว้ในพระคัมภีร์นะเพราะฉะนั้นเราซึ่งมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ในแต่ละวันแต่ละวันอาจารย์อยากจะหนุนใจนะครับว่าเราจะต้องเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พระเยซูตรัส อะไรที่ผิดนะแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นเราทำได้ไหม เราไม่ทำนะครับ การโกง การคอร์รัปชัน การทุจริตทำได้ไหม ลูกพระเจ้าไม่ทำครับ นี่คือประการแรก ประการที่สองครับ คือเราจะต้องรับใช้พระเจ้า รับใช้พี่น้อง และรับใช้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะอะไรครับ เพราะพระคัมภีร์ได้บอกว่าการที่เรารับใช้พระเจ้า รับใช้พี่น้อง รับใช้เพื่อนมนุษย์นั้น พระเจ้าจะจดจำทุกอย่างไว้ และสิ่งนั้นจะเป็นบำเหน็จของเราบนแผ่นดินสวรรค์ครับ อย่าลืมนะครับ พระคัมภีร์เปรียบเทียบถึงแม้กระทั่งว่า แม้กระทั่งน้ำแก้วหนึ่ง ซึ่งเราเห็นว่าไม่ค่อยมีมูลค่าอะไร แต่พระเจ้าก็ยังจดจำไว้ว่านี่คือสิ่งดีๆที่ลูกของพระเจ้ากระทำครับ ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพวกเรานะครับว่าเราทุกคนจะต้องสะสมทรัพย์บนแผ่นดินสวรรค์ ด้วยการที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าตรัส อย่างที่สอง รับใช้พระเจ้า รับใช้พี่น้อง และรับใช้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำในวันนี้ที่มีมาถึงชีวิตของเราทุกๆคน พระองค์เจ้าข้า พระองค์เปรียบเทียบให้เราเห็นว่า ประชากรของราชอาณาจักรฮาโซ พวกเขานั้นแต่ละคนมีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ จนประเทศของเขานั้นไม่ต้องมีประตูเมือง ไม่ต้องมีดานประตู แต่ทุกคนก็ไม่ขโมยและไม่ปล้นกัน เรานึกว่าสิ่งนี้ทำให้เราอยู่สุขสบายในโลกนี้เราก็พอแล้วหรือ เปล่าเลย พระองค์สอนให้เรารู้ว่าพระพรทั้งสิ้นนั้นก็มาจากพระเจ้า ไม่ใช่เกิดเพราะตัวเราเอง แต่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงขอให้เราที่จะไม่ลืมในการสะสมทรัพย์ของเราบนแผ่นดินสวรรค์ ไม่ใช่มีแต่เก็บเงินสะสมทรัพย์บนโลกนี้เท่านั้น พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ลูกเชื่อฟัง และก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ตรัสสั่งนั้น ขอพระองค์โปรดทรงที่จะให้ลูกนั้นเติบโตขึ้นในพระองค์ และเอาจริงเอาจังในพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อลูกจะทำสิ่งที่เป็นที่พึงพอพระทัยของพระองค์ ลูกจึงอธิษฐานทูลขอพละกำลังจากพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ